ยันตัวนี้เขียนขึ้นมาเป็นพิเศษ เป็นของวัดศรีสุพรรณและเป็นการ บูชาขององค์พิฆเนศเพื่อปูจาในองค์พระพิฆเนศในด้านความสำเร็จ ปราศจากกับเคราะห์ภัย จะเป็นเรื่องธุรกิจการงานเฮาก็ปูจาเตียนนี่เป็นเหมือนกับสื่อกลาง เพื่อไปถึงองค์ท่านเหมือนกับจุดแสงสว่างขึ้น ในเทียนล้านนานี้ เป็นการจุดจะมียันต่างๆหลายอย่าง แต่ส่วนมากจะเป็นการบูชาของพระพุทธแต่ใน ที่อาจารย์มานี้ก็จะเป็นการบูชา เทพไปด้วยเขาก็มาผูกยันใหม่เป็นการลงอักขระแบบล้านนาจะอ่านใจความเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบูชาครูเกี่ยวกับองค์พิฆเนศ
อืมครับ
เพื่อความสำเร็จต่างๆนี่ก็เป็นการผูกยันตัวนี้ขึ้นมาใหม่ เตียนตัวนี้ ของทางล้านนาถึงมีชื่อเสียงเพราะว่า เป็นการ มีแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ก่อนมาละ เฮามาฮู้ได้ว่าการมาบูชาเทียนที่ว่าเอายันเข้าใส่แล้วก็เอาไปแต้มปูจานี่มีตั้งแต่เมื่อใดแต่ว่าเป็นของปราชญ์ของผู้รู้ต้องอันที่จะมาทำได้ ก็จะมีตังดีตังหายตังดีคือว่าเฮาปูจาไปเพื่อปูจาในกุณของพระพุทธเพื่อคุณของพระธรรม
อืม
แล้วก็ตังหายก็จะมีแปลงใส่ตู้รองอันนี้เป็นกรรม เหมือนกับคุณใส่มนต์ดำเหมือนกันก็จะมีเหมือนกัน
อืม
มีดีมีหายเหมือนกันการบูชาเทียนนี้
ครับ
ยันตัวนี้เขียนขึ้นมาเป็นพิเศษ เป็นของวัดศรีสุพรรณและเป็นการ บูชาขององค์พิฆเนศเพื่อปูจาในองค์พระพิฆเนศในด้านความสำเร็จ ปราศจากกับเคราะห์ภัย จะเป็นเรื่องธุรกิจการงานเฮาก็ปูจาเตียนนี่เป็นเหมือนกับสื่อกลาง
อืม
เพื่อไปถึงองค์ท่านเหมือนกับจุดแสงสว่างขึ้น รายละเอียดในตัวนี้เป็นอักขระของล้านนาแล้วก็ของเมืองไตเพิ่นว่าตัวไตลีกไตโดยเฉพาะการปูจาเตียนนี่จะเป็นของทางล้านนาขึ้นไปถึงเมืองเชียงตุงไปถึงพม่าก็จะสามารถไขหันตัวยันนี่ก็จะอ่านได้พ่องในผู้รู้ในอักขระโบราณอย่างตัวเนี้ย จะเป็นการอัญเชิญมาเฝ้ามาสถิตสามารถเอาไปเป็นไส้เตียนได้ เอาไปแขวนบูชาได้ ในกรรมเนี่ยก็จะมีสาธิตตัวอย่างเช่นว่า สาธุปิษณุครูบาอาจารย์เจ้าก็ขอฮื้อแม่ปิษณุครูบาอาจารย์เจ้าปูเล็กญาเล็กก็ขอฮื้อแบ ปิษณุครูบาอาจารย์เจ้าปูดำญาดำก็ขอฮื้อแม่อันนี้เป็นกรรมไฟครูบักเก่ามาได้แต่งขึ้นมา วันนี้วันวา เป็นกรรม บูชาขององค์พระพิฆเนศอยู่ตัวก็คือว่าโอมซีคเน
สายะนมหา
สายนมหา ในนี้ก็จะมี อย่างกรรมแม่น ตัวตายนี่ก็ว่าสิริ พระสิริคเนศสยานมหามกัน เป็นกรรมปุจจาเปิ้นกันเป็นการสิทธิอ่องกุเมลอันนี้ก็ เป็นกรรมแม่น อ่องแปลว่าความสำเร็จเป้กุเมลอันนี้คือว่าชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ กรรมอวยพรนี่ก็จะเป็นของท่านอาจารย์เบสท์ ทิณกรเจรจา ปรีดีเนาะ ก็เป็นคำอวยพรของก็ขอให้ มีความสุขความสำเร็จ ตลอดปีและตลอดไปเฮาจะจุดในการเวลาใดก็ได้แต่เฮาจุดบูชาที่หน้าองค์พิฆเนศโดยเฉพาะเป็นยันตัวนี้
และเราจะทำการจุดเทียนสำเร็จ108ประการเสริมดวงชะตาเสริมบารมีนี้ในพิธีบวงสรวงเบิกฤกษ์ปีใหม่รับพรสำเร็จ108ประการถวายองค์พระพิฆเนศทันใจณวัดศรีสุพรรณตำบลหายาจังหวัดเชียงใหม่ในวันเสาร์ที่30ธันวาคม2566ซึ่งตรงกับวันสังกัสตีจตุรถีวันแห่งองค์พระพิฆเนศโดยท่านพระครูพิทักษ์สุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณเจริญพระพุทธมนต์จุดเทียนบูชา รอบอุโบสถเงินบนบาท108ใบกันปฏิปปะโมริยา